กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางครับถือว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ ครับมื้อนี้นะครับทางแอดวิไลนะครับช่วงบ่ายนะครับพ่อกล้วยได้ส่งตัวเลขแนวทางนะครับชุดสรุปล่าง นะครับมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ชุดสรุปบนนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ แอดวิไลจะเอาชุดสรุปล่างของพ่อกล้วยนะครับมาฝากก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับศูนย์หกตรงๆนะครับ แนวทางตัวเลขของพ่อกล้วยนะครับ นี่คือสถิติงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์หกล่างตรงๆนะครับแอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่หก มิถุนายนครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับนี่คือหลักฐานการลงแนวทาง งวดที่ผ่านมานะครับ หลักสิบได้เก้ากับศูนย์ หลักหน่วยมีแปด ศูนย์ สอง สี่ หก อ่ะพ่อกล้วยจับคู่มานะครับนี่ครับ อ่ะเก้าสองนี่ขึ้นบนนะครับเนี่ยแต่ว่ามันเป็นชุดล่างนะครับแอดวิไลเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเพราะว่าหลักสิบพ่อกล้วยได้เก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยมีสองด้วย ก็เลยเป็นที่มาของเก้าสองบน แล้วก็ หลัก สิบศูนย์ หลักหน่วยหกนี่ครับศูนย์หก สรุปแล้วสำหรับชุดนี้เป็นชุดล่างก็จริงนะครับคุณพ่อคุณแม่ เป็นชุดล่างก็จริงแต่แตกบนแตกล่างนะครับบนสามเก้าสองครับงวดที่ผ่านมา แล้วก็ล่างศูนย์หกนะครับ นี่คือ สถิติเก่าเอามาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ อาช่วงบ่ายครับได้มาแล้วนะครับสำหรับสรุปล่างงวดนี้เข้ามาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันใส่เวลาบอดน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่รุ่นสวเตรียมสมุดปากกา เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่นะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอ ทั้งของเก่าของใหม่ เดี๋ยวเขียนแป๊บเดียวนะครับ <coughs> สรุปล่างพ่อกล้วยนะครับ สุดสรุป ขออภัยนะครับ หยิบหมักลำไยน้ำนองผู้ผามากินหน่วยเดียวนะครับอาการ เป็นระคายเคืองคอเลยนะครับ เพราะว่านานี่ ลำไยตามหมู่บ้านกำลังจะเริ่มสุกนะครับ อาสรุปล่างพ่อกล้วยนะครับหนึ่ง กรกฎาคม หกแปดนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกัน เขียนแป๊บเดียวนะครับใส่เวลาบ่โดน อ่ะเรามาเริ่มจากเลข อ่าสำหรับเลขวิ่งล่างเลยนะครับ อ่าขออภัยนะครับนะ <laughs> วิไลกระต่ำขากล่อง ครับวิ่ง วันนี้สรุปนะครับพอกล้วยสรุปมาที่ วิ่งได้สี่กับห้า ต่อไปครับหลักสิบ พอกล้วยจะให้มาแบบนี้ตลอดนะครับ สิบ หลักสิบได้มาที่ สี่ ห้า หก แปด ย้ำว่าเป็นชุดสรุปนะครับชุดนี้ ต่อไปหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยได้มาที่ หนึ่ง สอง สาม ห้า เราสามารถจับเองได้นะครับ เพราะว่าพ่อกล้วยยืนหลักสิบหลักหน่วยมาให้แล้วนะครับสามารถจับเองได้ แต่สุดสรุปนี่ถือว่าพ่อกล้วยเน้นมากเลยนะครับเน้นมากแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเขียน ไอ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งล่างนะครับเป็นล่างอย่างเดียว เน้นเลยนะครับที่แอดวิไลจะเขียนลงไปนี้นะครับเป็นตัวเน้นของพ่อกล้วยเลยนะครับ เน้น ตัวเน้นเลยนะครับก็คือ อ่ะ สี่หนึ่งครับ สี่สาม แปดห้า คือสุดสรุปแล้วนะครับพ่อกล้วยจะคัดเอา นะครับอ่าสี่หนึ่ง สี่สาม แปดห้าบริจับมาเบิดเพราะว่ามันเป็นตัว อ่าสุดสรุปแล้วนะครับเราก็มีตัวกัน พ่อกล้วยกันมาสองคูนะครับ อ่าตัวกันคือ ห้าสอง สี่ห้าอ่าครับง่ายๆนะครับเพราะจับเอาได้เลย เพราะว่าพ่อกล้วยยืนรักมาแล้วนะครับอ่าไม่สับสนอะไรนะครับ อ่านี่คือถือว่าสุดสรุปนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สรุปให้นะครับ อ่านี่คือตัวเด่น สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้านะครับ ห้าสองกับสี่ห้านี่คือตัวกันนะครับสรุปแล้วนะครับ เอฟ ซี สรุปล่างนะครับอ่ามือนี้สรุปให้วันที่ อ่าเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งทั้งของเก่าของใหม่ อ่านี่ครับ ครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับ มื้อนี้สรุปให้นะครับวันที่ อ่าสรุปวันที่ยี่สิบ สรุปวันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปดนะครับ นะครับนี่คือมือสรุปนะครับสรุปแล้วนะครับล่างพ่อกล้วยนะครับ ก็คือตัวเน้นนะครับก็คือ สี่หนึ่ง สี่สาม กับแปดห้านะครับ เอาง่ายๆนี่คือตัวกันตัวร่องครับห้าสองกับสี่ห้า ชุดล่างอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับบนเดี๋ยวชุดบนแอดวิไลลงให้นะครับเพราะว่าแอดวิไลก็ได้มาแล้วคือกัน พ่อกล้วยส่งมาพร้อมกันเลยสรุปล่างสรุปบนแต่คลิปนี้อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่รีบไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่านนะครับเลยสรุปล่างก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปหน้า นะครับอย่าลืมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับถึงจะเป็นชุดล่างแต่แตกบนล่างนะครับ อ่าเก้าสองนี่อยู่บน ศูนย์หกอยู่ล่าง นะครับเป็นล่างก็จริงนะครับแต่ว่าแตกบนแตกล่างนะครับ นี่คือสถิติเก่าเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อาสำหรับคลิปนี้จากลากันไปครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้ง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ